จากเวียงมา เพื่อที่จะมาซื้อขนม 10 บาท ที่บ้านทุ่งกวาว <laughs> นั่งรถเวียงมา เติมน้ำมัน 200 <laughs> มาซื้อขนม
อันนี้ 5 บาท
<laughs> ไง เออ เอาดิ ไป
อันนี้ 5 บาท อันนี้
นั่น
5 บาท
นั่นบอกดิ นั่งรถเวียงมา
นั่งรถเวียงมา
มาไหมอ่ะ
มาซื้อขนม
ซื้อขนมบ้านทุ่งกวาวไง
ใช่
ซื้อที่ไหนนะ อันนี้อะไร ซื้อที่ไหน
เซเว่น
เซเว่น โอ้ย ตอนนี้ก็ได้ละ 30 บาท โม สังโฆ พุทโธ พุทธัง เปิดแล้ว <laughs> ผมว่าจะกดให้คุณก๊อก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 นะ
กูถีบรถให้ กูบอกก่อน
<laughs> ได้
พ่อกินไหม
ค่าน้ำมันรถ 200 ไปกุ้มอย่างเลยเพื่อน
พ่อกินไหม
ไม่กิน
แม่กินไหม
โอ้ นี่ 30 บาท กลับบ้านแล้วเดี๋ยวนี้
อันนี้ 20 อันนี้ 10 บาท
เซเว่นเปิดใหม่ อำเภอเมืองปาน ตำบลทุ่งกวาว